โดดฉันจะโดดลงไปฆ่าตัวตาย
อย่าโดดอย่าโดด ขอครกฟิวขอครกฟิว โอ้ยเสียงอะไรเสียงดังโวยวาย ชาวบ้านพวกนั้นน่ารำคาญจัง เอ้ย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 ติดหัวเจ็บ เอ้ยไม่เป็นไรยังไปต่อได้ ฉันยังสวยสาวยังไม่แก่ เดินไปสตูดีกว่าเสียงอะไรนะดังดังดัง
อย่าโดดนะอย่าโดด
อย่าเลย
อย่าโดดนะ
อย่าโดดเราต้องเป็นคนดีเหวียง เหวียง อุ้ยเดี๋ยวฉันช่วยเอง อุ๊ย เผลอผลัก อุ้ยเผลอผลักเลยอ่ะ เดียนไม่ได้ตั้งใจอ่ะเดียนไม่ได้ตั้งใจ
มีคนตกลงมามีคนตกลงมา
เดียน ไม่ได้ตั้งใจเดียนหนีแล้วค่ะ
เฮ้ย ใครผลักมันลงมาวะเนี่ย
โอ๊ ย
อย่าให้ฉันรู้นะ เจ๊ใครผลักมันลงมาเนี่ย
กำลังถ่ายหนังอยู่เลย ฉากนี้นางเอกเขาคิดสั้น แล้วมันก็มีคนผลักลงมาเห็นแวบๆอ่ะ เจ๊เป็นคนทำเปล่าเนี่ยฮะ
แต่ไม่ใช่หรอกมั้ง
ฉันไม่ได้ทำจริง
ไม่ใช่หรอกมั้งเจ๊เพิ่งถึง
ฉันไม่ได้ทำจริงๆอ่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ยเจ๊เจ๊เจ๊มานี่ก่อนเจ๊มานี่ก่อน เจ๊มานี่เจ๊ไปไหนวะน่ะเจ๊มาหาผมก่อน
อะไร
เอาโหวับได้เลย
อะไร
เจ๊ ยังไงนะมันจะต้องไปตามหลอกหลอนคนที่ผลักมันลงมา <laughs> มันโดนแน่
โอ้โอ้โอ้ไม่ต้องดีกว่า
โอ้ยต้องเรียกทีมกู้ภัยมาเรียกศพแล้วนะเนี่ย
มันดู มันดูตายแล้วเหี้ยมโหดเกินไป มันดูน่ากลัวน่ะ
เจ้เรามาสาบานกันไหมว่าใครเดินอยู่ได้ว่าใครเป็นคนทำอ่ะ
โอ้โอ้เดียนไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำก็สาบานกันไง ศพที่เคารพทั้งหลาย ตอนนี้เรากำลังเรียกรถกู้ภัยมาแล้ว ถ้าใครเป็นคนผลักก็ให้ไปหักคอคนทำ
โอ้ ไม่ใช่ไม่ใช่
อ้าวทำไมอ่ะ พูดอย่างนี้มีพิษนะเจ๊
มัน ดูตายแล้วน่ากลัวอย่าเลย
อ๋อ เอ้ยอะไรวะ อะไรอ่ะ เฮ้ย
อ๋อ
อะไรวะ เฮ้ย เจ๊ไปสู่สุคติหรือเปล่า น่าจะไปสู่สุคตินะเจ๊ผมว่านะ
แต่ว่า เออ เจ๊จะเป็นลม
โอ้เป็นลมอีกโอ้ยหัวโล้นเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้นี่เจ๊หัวโล้นเป็นไรวะ เฮ้ยไปดีกว่าแล้ว
โอ้ยทำไมมันมืดจังเลยเนี่ย อ๋อ ไฟดับนี่นาก็ว่าอยู่ทำไมมันมืดมืด เฮ้ย อะไรแวบๆวะ เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย นั่นมันเสียงข้างล่างด้วยอะ ก็ไม่มีอะไรนี่หว่า เสียเวลานอนหมด
ซอยซอยนกคุมลีนกคุมลีบินข้ามปลายเตย
อุ้ยมันมากเลยครับ คุณบริการ แม่มันจริง ๆ เลยหนีเที่ยว ใช่ไหมครับคุณบริการใช่ครับใช่ครับแม่
ทำไมบริการไม่รับสายเนี่ย เฮ้ย ไปหาอะไรกินดีกว่า เฮ้ย อะไรแวบๆวะ เหมือนกันอะไรอยู่ข้างหลังเลย เอ้ย ก็ไม่มีอะไรนี่หว่า อีกแล้ว ก็ไม่มีอะไรนี่นา ไหนดูซิมีอะไรกินในตู้เย็นบ้าง ว้าย
ฉันแสดงหนังอยู่ดีๆ แกก็มาทำให้ฉันตาย ฉันจะเอาชีวิตแก
กรกฟิวขอกรกฟิวเอ้ยโอ้ยชาวบ้านโบกเวกโวยวายอะไรกันเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไม่จริงใช่ไหม
เฮ้ยเนม
ว่าไงเหรอ
ตอนเนี้ยมันบินไปฮาวายเลยได้ข่าวว่าอะไรนะ โดนผีหลอกอ่ะ ผีที่ไหนก็ไม่รู้เนม
ฉันก็ว่างั้น
จังหวะนี้แหละจังหวะที่เขาบินไปฮาวายเราได้ยินมาว่าก่อนที่มันจะขโมยโฉนดที่ดินไปอ่ะ มีคนแอบตั้งกล้องไว้เว้ยเป็นกล้องลับ
กล้องตัวเล็กเหรอ
ใช่ เราจะเลยต้องมาหาที่สตูเว้ยเหมือนบริการบินตามไปด้วยบริการบอกเราก่อนที่เขาจะบินไปพร้อมกับอีก
โอเค
ไปเราเข้าไป
งั้นทางนี้ก็เป็นทางเดียวสินะที่เราจะหาหลักฐานได้
ใช่
แล้วมันอยู่ตรงไหนนะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ ค้นให้ทั่วเลยนะเจออะไรบอกเลย อาจจะอยู่ตามซอกแอร์ หรืออะไรต่างๆก็ได้
ในตู้เย็นหรือเปล่า
น่าจะไม่มี
ในกล่อง
โซนนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยโซน
ไม่มี
คอมเป็นโซนใหม่
จริงเหรอ
มีไหม ทำโคมไฟอ่ะ ของอาจจะมี ชั้นสองน่าจะมีอะไร ลองหาให้ทั่วดิ มันอาจจะอยู่แถวๆนี้ก็ได้ กล้องอย่าเพิ่งนะ เดี๋ยวหาในห้องนี้ก่อน ห้องนี้เป็นไปไม่ได้อะ ห้องนี้มันเป็นห้องนอนก่อน ตรงนั้นเจอไหมเนม
นี่มันก็นานแล้วนะ เมื่อไหร่เราจะหาเจอสักทีเนี่ย หาไปก็หาไม่เจอ โอ้ โอ้โอ
เฮ้ย
เอ๊ะ นี่มันอะไรน่ะ
เจออะไรไหมเนม
ฉันเจออะไร เล็กๆสีดำๆ ไม่รู้ว่าใช่กล้องหรือเปล่า นี่ไง
เฮ้ย ใช่เลย แกมีโทรศัพท์ไหม เดี๋ยวไปที่สวนสาธารณะมาด่วนเลย มาด่วนเลย มาด่วนเลย มาที่สวนสาธารณะด่วนเลย
ได้เลย
งำงำงำอร่อยจังเลยเอ๊ะ เหมือนมีใครมองอยู่นะ เอ๊ะ เอ้ยไหนลองดูซิเอ๊ะ ก็ไม่มีอะไรนี่หว่า เฮ้อ กินต่อดีกว่า เสียอารมณ์ โอ้ยแฮมเบอร์เกอร์ที่ซื้อมาเนี่ยโอ้ยหวานหวานอร่อยอร่อย เอ้ย ฉันวินมาพาวายแล้วนะเนี่ย ทำไมเธอยังตามฉันมาได้อีกเนี่ย
ฉันแค้นจริงไง
โอ้ย ฉันเสียเงินมาฮาวายตั้งนาน แกยังตามมาอีก ยังไม่พอหรือไง
ใช่
เดี๋ยวฉันทำบุญไปให้ เอาไหมล่ะ
ฉันไม่รับบุญหรอก
อ๋อ รู้แล้ว ฉันจะเอาหมอผีมาปราบแก
ได้ก่อนเถอะ
เอ้า อีนี่ ผีด่าได้ด้วยเหรอวะ
ด่าเป็นสิเคยเป็นคนนะ
โอ้ยผลักทำไมเนี่ย
เรื่องของฉัน
เดี๋ยวเอาลูกปืนยิงเลยเนี่ย
ฉันเป็นผีฉันทะลุลูกกระสุนบ้าเปล่า
เอ้ย มันหายไปไหนแล้ววะ เฮ้ย ปวดเฮดจริงๆ
เฮ้ย แกจะทำอะไรฉันเนี่ย
ฉันจะยิงแกยังไงล่ะ ฉันโดดที่ยิงผม ฉันจะเอาไป ฉันจะเอาไปอะไรก็เรื่องของฉัน
นี่ไม่ใช่เรื่องของแก
เพราะ
เพราะนี่มันคือของฉันด้วย แกเป็นแค่อา แกอย่ามาทำอะไรอย่างนี้นะ
ฉันจะยิงแกไง
แก ฉันก็มีปืนกัน แกทำอะไรฉันหึ
แกตายแน่
เฮ้ยเอาปืนมานี่แกปืนมานี่เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่านะ อย่านะ
ฉันจะยิงเธอเลย
เฮ้ย
สมน้ำหน้าบริการ
ครับ
เอาศพมันไปเก็บซะ
เดี๋ยวเราเอาศพส่งโรงพยาบาลแล้วก็อ้างว่า เขาฆ่าตัวตายดีไหมครับ แล้วก็นางเด็กนั่นนะครับ
นั่นเด็กนั่นเหรอ รอไว้มันโตเท่าไหร่ฉันจะฆ่ามันเอง
นี่มันหลักฐานเลยนะ
ใช่ใช่นี่มันหลักฐานเลย
จะส่งตำรวจก่อนดีไหม
นายไปส่งเลย
แต่เราว่านะถ้ามันเล่นใหญ่เราก็ต้องเล่นใหญ่กลับสิ
จะทำยังไงล่ะ
ฉันจะเก็บอันเนี้ยไว้รอแฉทีหลัง
แชร์ลงโซเชียลงั้นเหรอ
ก็ไม่เชิงอ่ะแต่ว่าตอนเนี้ยเราได้หลักฐานมาแล้วแล้วก็ได้ข่าวว่าอีก2 วันอ่ะมันจะบินกลับมาที่ไทย
แล้วเราจะทำยังไงกับมันดี
งั้นถ้าเป็นว่าหลังจากที่มันบินกลับมาไทยเนี่ยนะ เราต้องได้หลักฐานที่มันมากกว่านี้เว้ย แล้วก็แฉมาเต็มๆเลยแล้วก็ล่าสุดก็คือได้ข่าวว่าบริการกลับมาแล้วกลับมาก่อน แล้วก็ฉันทำงาน
แล้วจะทำยังไงให้หลัก
หึ
ฐานล่ะ เราต้องการหลักฐานที่มันแน่นๆจุกๆเลยนะ
อันนี้ถือว่าเป็นหลักฐานมากแล้วนะ แต่ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าจุดจบของมันจะเป็นยังไง แต่ตอนนี้บริการกำลังจะกลับมาแล้วแน่ๆบริการเป็นพยานกับเราแน่นอน และเราต้องเก็บเรื่องนี้เป็นความลับที่สุดเพราะว่าไม่งั้นอ่ะบริการอ่ะตายแน่พยานของเราจะชิงตายซะก่อน
ใช่ ทำยังไงไม่ให้มันรู้ล่ะ
เอาเป็นว่าตอนนี้ส่งข้อความไปก่อนนะแกส่งข้อความให้เขายัง หึ
โอเคฉันส่งให้
บอกว่าได้หลักฐานแล้วนะคือ เราจะให้เขามาช่วยเป็นพยานกับเราบอกเลยว่าชนะคดีแน่เพราะว่า บริการคือตัวสำคัญที่สุด ส่งข้อความไปแล้วใช่ไหม
บริการดเป็นคนที่เห็นว่าเจ้านายทำอะไรบ้างใช่
อุ๊ยขายไหลมาเนี่ยเฮ้ย โอ๊ยดูโทรศัพท์หน่อย อย่า เฮ้ยเร็วๆจัง อะไรเนี่ย เอ๊ะบริการหักหลังงั้นเหรอ ได้ ถ้าแกจะเล่นแบบนี้นะบริการ แกต้องตาย ตายเท่านั้นแหละ อีก2 วันฉันจะกลับไปที่สตูละ แกตายแน่ <laughs> โอ๊ยเจ็บคอ
เฮ้ยเมื่อไหร่จะมาเนี่ย เฮ้ยคุณบริการว่าไงครับ คุณเห็นหลักฐานที่ไอ้เจ้าเนมส่งไปให้ใช่ไหมครับเออเห็นแล้วนั่นน่ะหลักฐานสำคัญเลยนะ ไอ้ตอนเนี้ยอีกสักวันหนึ่งไอ้เจ้มันจะกลับมาแล้ว หรอ แล้ว คุณบริการ ได้เอาโทรศัพท์อีกเครื่องมาไหมครับ เออลืม ไม่เป็นไรหรอกมั้งเพราะว่าผมฝากไปที่เจ้เขาน่าจะเก็บมาฝากให้ผม ครับแล้วก็ จะเป็นพยานให้ผมได้ไหม ได้เรื่องนั้นได้เลย แต่ตอนนี้ฉันต้องไปลาออกก่อน อีกสักวันหนึ่งอ่ะไอ้มนุษย์ปลานั้นมันก็จะกลับมาแล้ว เอาเป็นว่าแกเรียกเตรียมหลักฐาน แล้วก็ตำรวจให้พร้อมเลยนะต้องบุกจับให้ได้ เรื่องมันก็ใกล้จะจบแล้วนะ แต่ฉันไม่คิดจริงๆเลยว่าจะมีกล้องตั้งอยู่ตรงนั้น ไม่เป็นไรครับเอาเป็นว่าในเรื่องนี้ เราจะ เก็บเป็นความลับก่อนเพราะว่าเจ้น่าจะยังไม่รู้จริงๆ บริการมั่นใจใช่ไหมว่าแผนนี้จะได้ผล มั่นใจสิ ฉันทำงานกับมันมาฉันรู้ทุกอย่าง โอเคครับเอาเป็นว่า เราเจอกันนะครับ ได้เลยครับคุณบริการกลับไปได้เลยครับเดี๋ยวผมจัดการที่เหลือเอง บ๊ายบายนะ เดี๋ยวทำไมกลับมาเร็วจังอะไรอะเกิดอะไรขึ้นอะ
ทำไมจะทำแบบนี้
กลับมาเร็วได้ไงวะ
ทำไมจะทำแบบนี้ฮะ
โฟกหนีไว้ ว้าย เฮ้ยคุณโฟกหนีไปครับคุณโฟกหนีไปไกลครับ
ทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย ฉันอุตส่าห์ อยู่กับแกมาตั้ง10 ปี ทำไมมันถึงไม่ไปอีก